สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนมามาค่ะ ตามแม่ปางกับน้องณลินออกไปช้อปปิ้งกันไปช้อปปิ้งกันนะคะเพื่อนๆค่ะก่อนหิมะจะมาค่ะ
ออก
วันอาทิตย์นี้หิมะจะตกค่ะ เลยรีบออกไปช้อปปิ้งซื้อของมาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะประมาณเอาน้องหมากุกกี้ออกไปเดินแล้วเราก็จะไปช้อปปิ้งกันเลิกเรียนมาเรียบร้อยสาวสวยของแม่ปาง สวัสดีค่ะลูก โอ้ย โอ้ย ไปะออกไปกันเลยค่ะ เราจะไปซื้อของมาใส่ตู้เย็นไว้ทำกินนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันที่ Costco บรรยากาศสองข้างทางค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ช่วง บ่ายสี่โมงแลงค่ะสี่โมงเย็นค่ะ ตะวันสีสวยงามมากเลย ระหว่างเดินทางไป Costco กันค่ะเพื่อนๆค่ะ เมืองอ่านิวแฟร์ฟิลด์รัฐคอนเนตทิคัตแล้วก็จะออกไปช้อปปิ้งที่เมืองอ่าแดมเบอรี่เนาะค่ะแดมเบอรี่รัฐคอนเนตทิคัตค่ะ โอ้ยสวยงามจังเลยท้องฟ้าวันนี้ อ่ะเรามาถึงที่ช็อปกันแล้วจ้าเพื่อนๆค่ะ ที่ช็อปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ รถเยอะมากค่ะ คนออกมาช็อปค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวขอช็อปให้เรียบร้อยก่อนค่ะเพื่อนๆคนเยอะมากค่ะ วันนี้แม่บ้านพยายามบ่จับให้โดนคนค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอ ดูกุ้งก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ กุ้ง โปรตีนเช็ค ดูของค่ะ หิมะพายุจะเข้า พายุหิมะจะเข้า คนมาช้อปปิ้งของ โอ้ my god เขาตุนอาหารกันค่ะเพื่อนๆค่ะหิมะมาแค่บ่เยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่า คนกักตุนอาหารค่ะ ส่วนแม่บ้านบ่ได้กักตุนอาหารนะคะ แต่ว่ามา ช็อปเพราะว่าแม่บ้านบ่ได้มาช็อปอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะแม่บ้านก็เลยถือโอกาสมาช็อปอาทิตย์นี้ค่ะ ดูค่ะ ดูแถวค่ะ คนต่อแถว oh my god ดูค่ะ คนเยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะได้ของแล้วกลับบ้านกันนะคะเพื่อนๆค่ะดู ดูของค่ะ เจอกันที่บ้านเนาะค่ะเดี๋ยวจะแวะกินอาหารเย็นด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ คนช้อปปิ้งแบบเยอะมากดูรถหาที่จอดค่ะที่บ่มีที่จอดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าพายุหิมะจะเข้าค่ะ คนเลยออกมาช้อปปิ้งหาซื้อของใส่ตู้เย็นไว้ทำอยู่ทำกินกันค่ะ อ่ะไปเจอกันที่บ้านเนาะค่ะเนาะ Costco นะคะเพื่อนๆค่ะเก่ายังทันได้ละลายหมดของใหม่จะมาอีกแล้วค่ะ คนก็เลยรีบออกมาช้อปปิ้งกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ของที่แม่บ้านได้มาวันนี้ก็อยู่ในช้อปปิ้งแล้วก็ต้องแวะเติมน้ำมันก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย Busy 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 ค่ะวันนี้พายุหิมะจะเข้าค่ะ วันอาทิตย์นี่แหละค่ะพ่อบ้านเติมน้ำมันรถเรียบร้อยแล้วก็มาแวะร้านอาหารนี่นะคะ อาหารมื้อเย็นของเราค่ะ เนี่ยระหว่างเดินเข้าไปค่ะเนี่ยแหละค่ะจับภาพบรรยากาศยามค่ำคืนตะวันมืดให้เพื่อนๆดูคือเก่าค่ะ เข้ามาในร้านนะคะก็จะมีเนื้อสเต็กให้เราเลือกนะคะ คนเยอะเหมือนเดิมค่ะร้านอาหารร้านนี้คนเยอะตลอดค่ะ เราก็มาได้ที่นั่งได้โต๊ะแล้วเราก็จะดูเมนูอาหารค่ะ แต่แม่บ้านจะสั่งสลัด ซีซ่าสลัดค่ะ ให้เอาได้แล้วค่ะ อาหารมาถึงเรียบร้อย สั่งมาตั้งที่โต๊ะเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาอาหาร นี่คืออาหารของแม่ปาง นี่คือของน้องณลินค่ะ แฮมเบอร์เกอร์เนื้อของแม่ปางค่ะ chicken Caesar salad ของพ่อบ้านสเต็กค่ะ อ่ากินแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ
ของที่ได้มาค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะได้มาไม่เยอะนะคะ วันนี้เราไปซื้อเนื้อค่ะเราไปซื้อเนื้อแล้วก็ซื้อหมูเนี่ยค่ะ มาหั่นใส่ถุงแช่แข็งไว้แต่ทำลาบทำหมูแดดเดียวค่ะ แท่งเนี่ยแล้วก็ซื้อเนื้อเนี่ยค่ะ มาทำ อาหารไทยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ เราก็จะเอามาแพ็คใส่ถุงนะคะนะ หมูที่เราซื้อมานะคะ เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ บางประมาณนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดเหรียญเนี่ยค่ะยี่สิบเอ็ดเหรียญแล้วก็เอามาใส่ถุงซิปล็อกประมาณนี้แช่แข็งไว้ เวลาเราจะทำลาบหรือเอามาย่างนะคะแล้วก็ดึงออกมาถุงหนึ่งเพราะว่าถุงหนึ่งเราแพ็คไว้สี่ชิ้นค่ะ นะคะแล้วก็ซื้อมาเป็นแท่งหมู สันหลังหรืออะไรนี่แหละค่ะเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็เนื้อที่เราซื้อมาเขาก็จะหั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้ค่ะ แท่งนี้ก็สามสิบห้าเหรียญนะคะนะสามสิบห้าเหรียญเราจะเอามาทำเป็นพวกผัดเนื้อผัดหยังประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวขอแพ็คให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอา ใส่หม้อเนี่ยลงไปแช่แข็งข้างล่างนะคะ นี่ได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ เรากินได้หลายเดือนเลย ใส่ ลงไปแช่แข็งข้างล่างค่ะมันจะเอาไปลงไปแช่แข็งห้องใต้ดินนะคะ ประตูลงไปห้องใต้ดินค่ะ ห้องใต้ดินของแม่ปางกะมีตู้เย็นเครื่องน้อยๆค่ะสำหรับไว้ถ้าแช่เนื้อค่ะ แช่ของที่เราซื้อมา เก็บไว้ เปิดไฟก่อนค่ะ ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ประมาณนี้แม่บ้านก็จะมีของเก็บนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะสำหรับไว้ทำกินค่ะ มาเนี่ยค่ะตู้เย็นน้อยๆก็จะรกหน่อยค่ะ เพราะว่าไก่แทงน้ำค่ะ เปิดตู้เย็นก่อนค่ะ แล้วก็เอาลงไปแช่ของแช่ที่มีอยู่แล้วของแม่ปางก็จะประมาณเนี้ยค่ะแม่ปางก็จะแช่ประมาณนี้เดี๋ยวเอาของใส่ตู้เย็นให้เรียบร้อยก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ
เอาของใส่ตู้เย็นเรียบร้อยค่ะ ห้องใต้ดิน <laughs> ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ห้องใต้ดินของแม่ปางก็จะมีเครื่องออกกำลังกาย จุดนี้ก็จะเป็นชั้นที่วางอ่ากระดาษกระจุงกระดาษเข้าห้องน้ำนะคะ ทิชชู่กระดาษทิชชู่ค่ะ แล้วก็เป็นน้ำมั่งเนาะค่ะ เราจะบ่เก็บไปบนบ้านค่ะ ปะ ขึ้นบ้านกันค่ะ ปิดไฟก็จะประมาณนี้แหละห้องใต้ดินค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ ปิดไฟมืด มืด เนื้อลงไปแช่ห้องใต้ดินเรียบร้อยปะ เขามาส่งกาแฟที่แม่บ้านสั่งไว้พอดีค่ะ แม่บ้านจะออกไปเอาดูน้องมากุกี้ก็ได้ มาดูกันว่าแม่บ้านสั่ง coffee มา แม่บ้านสั่งจากออนไลน์นะคะ มาแล้วมาแล้วกล่องก็มาย่วยอย่างงี้เนาะนี่นะกาแฟกาแฟที่แม่บ้านสั่งมา เปิดดูค่ะ เปิดออกมาแล้ว วานิลา sweet vanilla เนาะค่ะนะอันนี้ก็มาเป็นจั่งซี้กล่องก็มาแตกก็มาเติกเอ้ยกว่าจะมาถึงเนาะกล่องแตกหมด อันนี้เขาให้มา sample นะคะ ให้ฟรีมาสองกล่องนะคะ มาให้ลองอ่ะอันนี้ก็มากล่องแตก กล่องแตก ข้างในก็จะมีสิบ สิบอันนะคะนะสิบแก้ว สิบแก้วประมาณนี้ค่ะ เนี่ยข้างในก็จะมา โอ้ย ดูค่ะ บุบอ่ะบุบบิบหมดอ่ะบุบบิบหมดอ่ะไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลย ไม่ได้เรื่องเลยดูค่ะค่ะ นี่เนาะค่ะ กาแฟที่แม่ปางสั่งมาตะกี้เนาะค่ะแม่บ้านก็เอามาเก็บไว้ในสันโอ้เปิดไฟก่อนค่ะมืด เปิดไฟแป๊บนึงจะได้เห็นชัดๆ นี่ค่ะ ก็จะมาในกล้วยประมาณเนี้ยค่ะ จะเป็นแบบนี้สำหรับเวลาเราอยากกินแบบพิเศษพิเศษหน่อยนะคะ ก็เครื่องนี้ก็จะทำแบบพิเศษหน่อย เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟธรรมดาธรรมดาค่ะเนี่ย อันนี้บ่ต้องสั่งออนไลน์ค่ะ มีขายตาม Costco ค่ะ เป็นกล้วยประมาณเนี้ยค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดทุกคลิปที่ลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นหรือคลิปยาวนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพรุ่งนี้หิมะจะลงแบบหนักหน่วงค่ะ จะมาแบบเยอะเลยค่ะหิมะมาแบบสอง inch เลยทีเดียว บ๊ายบาย ไปแล้ว